มางด้านหนึ่งเด้อ สบายดีพี่น้อง เมื่อนี้พ่อแอร์ก็ได้มาเก็บอัฐินางกุ้งเนาะ ได้มาฮอดปราสาทเลยพี่น้องได้เอายาคูมา เพื่อว่าเก็บเพิ่นแล้วก็ยังสิ เอาเข้าธาตุอีกพี่น้อง ติดตามกันนำกันว่ามันสิมีอะไรแน่เนาะพอได้มนต์ยาคูมา สององค์สามองค์
สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนจ้ามาเก็บดูกนะกุ้งเด้อลูกสาว
ปูเปก็มาเด้อพี่น้อง เออน่ะนาง ใบบุญ <laughs> ลืมว่าปูเป มามีครูบาเนี่ยพี่น้อง นี่ก็ได้แต่ง
รถจ้ารถทีมานำลัง
ได้ได้
อันนั้น ปราสาทเพิ่ง
อืมให้นั่นแหละ
ก็มีเท่าแก่เพิ่นมาแต่ง
อิหยัง
อันนี้ก็คือกองพรนางกุ้งพี่น้อง
มามา เอาผักมา
ตอนนี้ก็ครูบาเพิ่นก็มาแล้วเนาะ
ก็ ผ้าไปบ่อามา
เจียวหมูเด้อเฮ้ย
ผ้าน้ำมันนี่บ่มีบ่ผ้ามีด
ประมาณนี้
ใช้ถุงใช้ถุงอาม่าหรอวะ
บ่ได้บ่ได้มาหลายพี่น้องมา
ผ้ามีดน้ำมันนี่บ่มี
เดี๋ยวได้พาเดี๋ยวซะเอามาเดี๋ยวดิ
ประมาณ หกเจ็ดคน
เอาไปทางเดินละพาไปแล้วบ่
เฉยผ้าอามาอยู่เฉย
เอามานะมีพายับมาเด่น
เด้ตาถ้ำนั่นแหละ
เออเลย
เออไปเห็นไหมจ๊ะ พวกนั้น
ก็ให้รักจำก่อน
ยัง
บัดหน้าเราจะลืมแล้วมาที่หน้าเราออกได้สามลักนะ
เอาเอาลงมาแล้วบ่น้ำในรถ
แล้วบัดหน้านะ รักจำก่อนสามลักนะ
โอ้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 มันนี่เลยเลย
แล้วยันยังเห็นหัวออกมา
เฮ็ดนั่นแหละ
นี่แหละ
ถ้าบ่เอาถ้าบ่รักไม่ออกก็ไปเกิดแล้ว
พังอ้าวพังดินแล้วก็ให้พังดินแล้วก็ออกเรื่องได้หลัก
เหลือพี่น้องเรือแต่เท่าทาน
เป็นแค่ เขาบอกชุดโคมดอก
ให้สิโคมให้เด็กค่ะของเขา
เขาก็เห็นอยู่ให้
มันก็อายเพิ่นก็
คนนั้นว่ามันหมดสภาพคนนั้นเขาจังโคง
มา
โห โหโหมากอยู่ แค่นี้เขาบอกมากคนไหน ปีละเทื่อนี่ข้าวแดงมันจ่ายมันก็ไม่เอาคุยสุพรรณเลยส่งโคมนี่
มันมีน้ำเนาะน้ำหึม
โอ้เอาเนาะแต่เขาก็อยู่นะฮัน มันไกล ยามผลอันนี้มันกี่ตุ่ม
ใบบุญก็มานำพี่น้อง
อะคือนี้อันนี้ก่อนนะ
เออ
เออเครื่องสวิงฮอน
กล้วยพอดีเดี๋ยวจะกล้วย
อะลงลูกหลานแม่อันนั้นอันมกเกลือมกอันนี้ของเฮียแล้วนี่ นี่นี่
ภายหลังเก็บดูกแล้วก็สิได้ฝังไว้นี่ก่อนพี่น้อง ทอนเบิ่งเงินเบิ่งคำที่ว่าถ้ามันเหลือก็ สิได้ไปซื้อธาตุซื้อหยังให้เพิ่น ตาทำเพิ่นก็มา
เออพันมันยองมันยางมันก็ได้เลยนะ
คืออยู่ปีภาษาอยู่บ้านน่ะเนาะมันแค่มันคือหลายหนึ่ง โอ้มันแคบน้ำแค่หนองเนาะอันนั้นนี่ได้
ถ้ากินเนาะ
เออน้ำกับบุมีจังกับบุ
แต่มันนูนน่ะนูน
มันพื้นแต่นี่หาคนไปที่ปีมันกินข้าวสาร
นูนที่นูนน่ะแต่มันมีหนองนี่หนองไก่นี่
โอ้มันกินน้ำนองนะ
เจอหนองครับ
โมเมนต์บ่เป็นห้าหกสิบผม
หลายเลยมีผ่านบ่น่ะเห็น
ลายมันกระจับได้มันเห่เนาะ
ตอนนี้
เอานี่เล็กเอา
เล็กบ่นี่
น้ำเอา
ก็ขน้อยนับบ่เป็นละมึน
มาขึ้น
อันนี้แม่นความครูบาเลยชุนชุนอันนั้นซอยว่างอันจ้าอาจารย์นั่นเอง
บอกโค้งบ่ไม่เนาะ
ของอาจารย์นั่นเก๊
ชูชุน
ยังห
แม่นความเพิ่นได้
เลยขี้เข็บ
ถ้ามันตายกันอยู่มันเศร้า
ตอนนี้กำลังเก็บดูกด้วยพี่น้อง
ขี้ขี้
ขี้
น้องกุ้ง
เอ้ยเก็บเพราะเป็นที่เพื่อในกล่องพ่อ
เก็บท
อืมร้อน
โอ้ยังฮ้อนอยู่นะ โอ้โหก็เอาแล้วซื้อเลยโอ้โหจ้า
ตั้งแต่
อ้าวหดน้ำใช่ไหม
มันต้องหอม
ย่าแล้วยังสิหดน้ำหอมแล้วน้ำหอมหด
ไม่แล้วก็มดกระดูกยังน้อยๆเนาะ
ำอืม
นี่นี่นี่
ไอ้ตัวอย่าเอามือบ่ายไม่อาย
ตู้เดี๋ยวมือบ่ายยัง
ไม่เลยบ่เป็นยังไง
เครื่องบ่จะขึ้น
มะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์ปลูกเป็นเลยมะพร้าวนี่
เออแม่นแหละ
มะพร้าวกับพวกกล้วยนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยามัน
ทั้งข้าวน้ำซ้ำป่าเลย
ข้าวบ้านให้งามค่อยนี่
บ่แม่นความ
เออ
และ
งาม
คะแนนงาม
บ่งามก็เป็น ถ้ามากบมะพร้าวกับมะกล้วยนี่โซนปลูกรถค่อยหาเมื่อปลูกมีแต่ตายกับตาย
เขี่ยแล้ววะเขี่ยเอา
งึดอยู่ค่อยกัน
ทั้งนี้ทั้งหัวนะ
ได้สัก
นี่แหละทางหัว
จะเงืดบ่งืดแล้วเฮามากล้วยนางเลย
อืมกุ้งเอ้ย
กล้วยเฮาจะได้ขาย
ตูอันก็มาเก็บดูกตูนี่เก็บดูกตูนี่
เคยได้แกงเปย์
ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าได้ตัวเป็นห่วงเป็นยายน้ำลูกตูบื้อแต่คนแพงหัวมันละเบิด
อืม
อันนี้กระโหลกหัวมันเลยเนี่ย ครบหมดเลยเนี่ย
ดูคอนะตอนนั้นแหละหลาย
บ้ามันระเบิดนะ บ้าไหลมัน
อืม
ได้บุญล้านในตู่ไปพร้อมบุญ
มวยดำมวยชุกมวยชุก
ตาย
ตาไม่แก่ได้
เหยียบตาไม่เก็บบ้าน
แน่ไหน
เออ
ตอนนั้นก็พอแล้ว เขาก็ลูกแม่กันแล้วล่ะ
อืมพอแล้ว
เป็นว่าทัดน้ำทัดดินลมไฟดินน้ำลมไฟ
ครบหมดแล้วนะ
ได้แล้ว
ท่านนั้นก็พอแล้วภูเขากล้วยนี่ก็บ่แพ้
นั่นนั่น
อืม
นี่ค่ะ
อ่าได้แล้ว
ดินน้ำลมไฟเกิดเป็นน้ำ
ไอ้ขึ้นสวรรค์ชั้นผาคนแหละเกิดดีถึงชุกกรุงเอ้ย
เอ้ยจะเอาน้อยได้จุดหน้าบ่ได้อย่างนี้เถอะ พอมือไผมันได้มันไม่มีแนวอยาก
อืม
อันนี้
กินมีแนวอยากเป็น
อันผ้าเพียงอันนี้ผ้าข้าวผ้าข้าวธรรมดาเนาะ
ประมาณนี้เนาะพี่น้องก็ดูนางกุ้งก็
พอเวทนะเวทก็เจ๊ ตายซักเลย
ล้าง มาแล้ว
ตอนนี้ก็เอาน้ำหอมล้างเลยพี่น้อง
อืม ที่ตรงข้ามมัน
ที่แล้วคนเฮา
ที่มีท่าจุดตะกร้า
จุดจบ แบบนี้แหละ
จะมีน้ำลงไฟทุกอย่าง
แน่
โอ้ย ตันตันเล็กนี่
ตอนนี้ก็เอาเข้ากวดโลเลยพี่น้อง เศษมันละทิ่มเข้ากองไผ่
ใส่เบิดจะเอาแล้ว
ได้สำนั่นล่ะ
น้ำหอมบ่มีน้ำหอมสด
นี่
ลงเลยบ่เลยแล้วบ่
เอาเอาเงินเอาเงินใส่
ตัดแม่ปักปักแพร
มีมาละวาดอะไรเนาะ
เบิ่งนี่
พอเออ เออไปจ้างทางขึ้นสวรรค์เออกุ้ง
เออ เฮ็ดรุ่นเฮ็ดหยังบ่เฮ็ดแล้วแหละตาบงจัก
จีกก่อนจีกแน่ จีกก็
จับนี่
บ่จีกแล้วบ่ได้ ความความเชื่อ
บ้านเราไปจีนโจรมาเว้ย มานะ ยัง ดูนี่แหละเฮ็ดแม่งนี่นะ
ตอนนี้ก็ยาคูเพิ่นมาสูตรอยู่กุโตกองพรแล้วเด้อพี่น้อง
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอายังอัตมะภะโวนามารุปังนุขังอนิจจังอนัตตาสุจิยสุขังอิมังกายปทานังภาเวติอนิจจาวัฏสังขาราอุปัสสวายะธัมมิโนปฏิตวานิโรสันติเตสังอุปสมโมสุโขสัพพิสัตตามาลันติจามาริสุจามาริสเรตเทวหังมาริสมินาติเมตสังสายโยกุตลาธามากุศลธามาปัญญากตาธามาดุขายเวทนายสัมปยุตาธามาดุขายเวทนายสัมปยุตาธามาดุขามาดุขายเวทนายสัมปยุตาธามาวิปากาธามาวิปากาธามาธามานิวิปากานาวิปากาธามาธามาอุปาทินุปาทานิยาธามาอนุปาทินุปาทานิยาธามาอนุปาทินานุปาทานิยาธามา สังเนสังกิเลสกาธามาสังเนสังกิเลสกาธามาสาวิจกวิจาราธามาวิจกวิจา วิตกตาธรรมาสุขาตกตาธรรมาปีขาตกตาธรรมาทัศเนนะปหาตปาธรรมาภาวนานะปหาตปาธรรมานิวัตสเนมา
ภาวนายปหาตปหิตุ
กาธรรมานิวัตสเนภาวนานะปหานะปหิตุกาธรรมาอาจยคามิโนธรรมา
ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง อันนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ยาคูก็ม่อนเพิ่นมาสามองค์เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เลยชาวของไทย กระเทือนละเมื่อละกระเทือนมา เมื่อละกลับไปกลับไป
คลิปนี้มาคนนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าเด้อสบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย